ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นหญิงเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะเพคะ
ค่ะ
หญิงแยกเสื้อโค้ทกันหนาวไว้สวมตอนเสด็จถึงสนามบินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว หยูกยาหญิงก็เตรียมไว้ให้หมดแล้วนะคะ
อนินดูแลตัวเองได้ คุณปิ่นไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
จะไม่ห่วงได้อย่างไรคะ รักมาก ย่อมห่วงมาก
แต่นินนั้นรักคุณปิ่นมากกว่า
ใจคออนินจะยอมให้หญิงรักอนินมากกว่าสักครั้งไม่ได้เลยหรือคะ
เช่นนั้นก็ได้ค่ะ
หญิงทำเองกับมือ ด้วยหัวใจของหญิง อนินนำไปใส่หมอนที่นั่น อนินจะได้รู้สึกเหมือนมีหญิงนอนด้วยทุกคืน
งามนัก เราคงฝันถึงคุณปิ่นทุกคืนแน่ๆ
รับชม The Loyal Pin ปิ่นภักดิ์ย้อนหลังทาง YouTube ได้ที่ช่อง idolfactory Official